สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะ ในเย็นวันลอยกระทงแบบนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน 2557 นะคะ วันนี้คุณผู้ชมกับคุณสุธาทิพย์กลิ่นชำนิ ดิฉันสิริลักษณ์รัตนวโรภาส แล้วก็อาจารย์ผู้ให้ภาษามือของเราในวันนี้ อาจารย์กนิษฐารัตนสินค่ะ
ค่ะตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะคะจนถึงเดือนธันวาคมค่ะรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดงานพระราชพิธี พิธีและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะรัฐบาลนะคะจึงได้ขอเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองค่ะ ในช่วงพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาดังกล่าวค่ะ
ค่ะข่าวภาคค่ำนะคะไปติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลสิริราชกันนะคะคณะบุคคลพร้อมประชาชนจากทุกสารทิศร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดวันนี้มีคณะบุคคลทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันพร้อมนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของต่างๆทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอาทิกองงานผู้ตรวจราชการสำนักปลัดกรุงเทพมหานคร พันโทไตรศักดิ์ทุมเพชรผู้บังคับกองพันทหารสื่อสารที่ 1รักษาพระองค์กรมสัมภาวุธทหารอากาศดอนเมือง นายกสมาคมประชาสัมพันธ์โรงแรมทั่วประเทศกรุงเทพมหานคร ข้าราชการกองทหารพลาธิการ กองพลที่ 1รักษาพระองค์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานที่ปรึกษากฎหมายสำนักงานอัยการสูงสุดนายอังกูลธนกานุวงศ์และนายฐานิชจันคำเยาวชนนักกีฬาปั่นจักรยานจังหวัดชุมพร กิ่งกาชาดอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีพลตรีสาโรจน์เขียวขจี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพร้อมข้าราชการทหารและผู้ป่วยราชการสนามในโครงการกองทัพบกบำรุงขวัญพระมงกุฎเกล้าเติมใจให้ทหารหาญพร้อมครอบครัวและครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย